สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก รายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน เมืองเจียงเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนเจ้าภาพ มาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายครับ ไปดูเลยว่ามีโปรแกรมการแข่งขันวันใดบ้าง โปรแกรมการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ประกบคู่กันแล้ว ทีมที่เข้ามาในรอบแปดทีมสุดท้าย วันที่ ห้า กรกฎาคมเวลา เก้าโมงเช้า เกาหลีใต้พบอินเดีย เวลา สิบสามนาฬิกา ทีมญี่ปุ่นพบไทเปไต้หวัน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบคาซัคสถาน และเวลา สิบแปดนาฬิกาทีมชาติจีนพบเวียดนาม นี่คือรอบแปดทีมนัดแรก AVC Women สองพันยี่สิบสี่ Championship ลุ้นเชียร์สาวไทยบ่ายสามโมงครึ่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีส่งกำลังใจเชียร์เยอะๆ เพื่อลุ้นให้สาวไทยทำผลงานให้ดีที่สุดผ่านเข้าเป็นในรอบรองชนะเลิศให้ได้ มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ ชมกีฬาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียด้วยกันเชียร์สาวไทยกันนะครับ